เดี๋ยวมาดู เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูอะไร อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมถอยมานะครับ ถอยมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ ปล่อยเลยนะครับผม เนี่ยฮะ เฮ้ย โหเบรกเอง สุดยอด
สวัสดีครับกุ้งนะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้กุ้งพาดูรอบคันของตัว Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ ไปแล้วนะครับผมตัวที่เป็นเครื่อง Bi-Turbo นะครับเดี๋ยววันนี้กุ้งจะพามาดูภายในแล้วก็ออปชันการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีดียังไงสำหรับเจ้าตัว Wildtrak นะครับตัวที่เป็น สี่คูณสี่ ตัว Next Gen นะครับ เราเริ่มจากที่แรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวแอป Ford Pass Ford Pass เนี่ยสามารถใช้งานในเรื่องของการสั่งสตาร์ทรถรถยนต์ได้จากระยะไกลนะครับ สามารถสั่งปลดล็อกได้ สามารถสั่งล็อกรถได้ สามารถ ใช้ค้นหาตำแหน่งของรถได้ แล้วก็สามารถดูด้วยว่ารถเรามีความพร้อมในการใช้งานมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือจะต้องของเปิดแอป แล้วก็เดี๋ยวขอสตาร์ทรถยนต์ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอธิบายในเรื่องของออปชันที่อยู่ภายในของตัวรถกันนะครับมาเดี๋ยวดูใกล้ๆกันครับ สำหรับแอป Ford Pass นะครับ หน้าตาก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็เพียงแค่เปิดเข้าไปครับผม ในส่วนหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของปุ่มปลดล็อก และมีปุ่มล็อก แล้วก็ค้นหารถนะครับ แล้วก็การสั่งสตาร์ทจากระยะไกล ที่ผมบอกว่าตัวรถเนี่ยสามารถเช็คพิกัดได้ด้วยก็คือจาก จากฟังก์ชันของตัวด้านล่างที่อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเราอยากรู้ว่ารถของเราเนี่ยตอนนี้จอดอยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไง สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็จะมีพิกัดของตัวรถขึ้นมาว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเห็นไหมครับผมจะเป็นพิกัดให้เราสามารถรู้ตำแหน่งพิกัดของรถได้อ่าก็จะเป็นในเรื่องของตัว การหาตำแหน่งก็คืออยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็สถานะของเครื่องยนต์พร้อมใช้งานน้ำมันเหลืออีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่ากิโลอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ใน booking ของการนัดหมายเข้าศูนย์ก็คือสามารถจิ้มจากตัวที่เป็นในเรื่องของตัว ตัวศูนย์บริการตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Dealer Service ตรงด้านนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีเรื่องของการค้นหาต่างๆ เหมือนพวกแผนที่อะไรต่างๆครับ ก็คืออยู่ด้านนี้เลย เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูก่อนเนาะ สตาร์ทรถนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ค้างนะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราแรงหรือว่าสัญญาณเน็ตเราดีเนี่ย แป๊บเดียวไม่นานเกินรอรถก็จะสตาร์ท เห็นไหมฮะ อันนี้รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปนั่งภายในกัน ถ้าเราสตาร์ทรถผ่านแอป Ford Pass แล้วนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีเราไม่ได้มาขึ้นบนรถ หรือว่าไม่ได้มีการมากดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะดับไปนะครับ ก็คือ Ford Pass เนี่ยสามารถสตาร์ทรถไว้ได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ โดยเฉลี่ย ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเขาเรียกว่าหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ จะเป็นหน้าปัดตัวใหม่นะครับผม หน้าปัดตัวนี้สามารถอ่า reset ในเรื่องของการแสดงค่าพวกน้ำมันได้นะครับ ก็คือพวกนี้จะให้โชว์ไหม ความร้อนหรือว่าวัดรอบต่างๆนะครับ สามารถเซตได้โดยการใช้งานพวกที่อยู่บนอ่าคำสั่งที่อยู่บนพวงมาลัยก็คือตุ่มนี้นะครับ อ่า ปุ่มนี้ นะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นเมนูเวลาเรากดปุ๊บหน้าจอเขาก็จะโชว์มานะครับ ว่าเราอยากให้โชว์การแสดงผลในหมวดไหนหรืออะไรยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกในเรื่องของตัวเมนูการตั้งค่าการแสดงผลต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของระบบต่างๆ เช่นระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่าเพิ่มลดเสียง การใช้งานคำสั่งเสียง หรือว่าการใช้งาน Lane Keeping การตั้งระยะห่างของ การใช้งาน Adaptive Cruise Control ก็คือจะอยู่ในส่วนของพวงมาลัยฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเราขยับมาด้านตัวจอกลางกันนะครับ จอกลางเนี่ยออปชันจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของจอกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพิเศษเลยที่เราเรียกว่า Apple CarPlay แบบไร้สาย อันเนี้ยกุ้งต่อในส่วนของตัว Apple CarPlay ไว้แล้วนะครับผม อ่า ในส่วนของตัว Apple CarPlay ของกุ้งต่อไว้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้มากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เมื่อเทียบกับตัวโมเดลก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบ เสียบสายปกตินะครับอ่าตัวนี้หน้าจอเป็นระบบทัชนะครับ นี่ระบบทัชสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับผมเป็นหน้าจอใหญ่ตัวนี้หน้าจอขนาด สิบสองจุดนิ้วแบบแนวตั้งนะครับ หน้าจอก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือจะมีส่วนการแสดงผลที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือจะเป็นตัวนี้ ส่วนที่สองเนี่ยจะโชว์แอปพลิเคชันที่เราเคยใช้งานล่าสุด ห้า แอปนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับก็คือด้านล่าง ส่วนที่สามเนี่ยจะใช้งานในเรื่องของแอร์ครับ การตั้งค่าแอร์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า เราสามารถตั้งจากตรงนี้ได้นะครับผม เห็นไหม แล้วก็พัดลมแอร์อะไรต่างๆ ก็คือออปชันบอร์ดสามารถตั้งจากหน้าจอสัมผัสได้เลย หรือถ้าเกิดเรายังไม่คุ้นชินในส่วนหน้าจอสัมผัสก็ยังมีอนาล็อกให้ก็คือปุ่มนี้นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานแบบอนาล็อกหมุนได้อะไรได้นะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะครับผม อ่า ในส่วนออปชันที่เพิ่มมาถือว่ามีประโยชน์เลยก็คือในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวกุ้งลองอ่าลองเปิดให้ดูนะครับสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการมองด้านด้านรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาก็คือด้านนี้นะครับ และยังมีกล้องที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมองได้ว่าด้านหน้ารถเราเนี่ยมีสิ่งของอะไรกีดขวางหรือเปล่า แล้วที่สำคัญนะครับ มันสามารถบอกเป็น guideline ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวกล้องด้านหน้าของเราเนี่ยมันจะมีทิศทางบอกในเรื่องของตัวลักษณะที่ล้อจะไปนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น เหมือนกับว่าเราขับลงในที่ที่มันแคบหรือว่า ที่ที่ต้องการในเรื่องของคนบอกบอกทางด้านหน้าครับ อันนี้เราก็สามารถ ใช้งานได้เรื่องของตัวเราขับคนเดียวก็เหมือนเป็น guideline เหมือนมีคนบอกทางเราได้นะครับสำหรับตัว กล้องด้านหน้านะครับ ในส่วนของกล้องนะครับเรายังสามารถเลือกมุมมองของกล้องได้ด้วยนะครับว่าเราจะมองมุมด้านไหนนะครับโดยการกดปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะมีเครื่องหมายขึ้นมานะครับผมสมมุติเราอยากมองมุมมองที่อยู่ทางด้านมุมขวามือนะครับด้านหน้าเราก็กดปุ่มนี้ นะครับกล้องก็จะซูมไปในส่วนของ มุมขวามือที่เราเลือกนะครับผมหรือเราจะเลือกด้านหลังก็ได้ครับหลังซ้ายเห็นไหมฮะ อันนี้คือ option ของตัวกล้องสำหรับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับที่ Ford มีให้อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับผม ต่อกันนะครับก็ในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่าวิทยุหรือโทรศัพท์แล้วก็การตั้งค่าบลูทูธนะครับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับคือแอปต่างๆของตัวรถก็อยู่ในส่วนของตัวที่เป็นเมนูหลักที่อยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับผมตัวนี้ที่เพิ่มพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือคู่มือรถนะครับคู่มือรถเนี่ยอยู่กับตัวรถเลยนะครับฝังมาจากตัวรถเลยเราสามารถจิ้มแล้วก็อ่านได้จากตัวนี้คู่มือรถสามารถอ่านได้สองที่นะครับก็คือจากตัวหน้าจอตัวนี้ของของตัวรถหรือว่าจะอ่านจากแอป Ford Pass จากหน้าจอโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวรถนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูการใช้งานตัวรถนะครับตัวรถเวลาเรากดใช้งาน option ของตัวรถนะครับก็คือจะมีการควบคุมต่างๆนะครับผมอย่างกล้องนะครับนี่ก็อย่างที่ผมอย่างที่ present ไปกล้องเนี่ยสามารถเปิดดูเมื่อใดก็ได้นะครับผมอ่าโอเค ต่อกันนะครับ อ่าช่วยคนขับเวลาเรากดปุ่มช่วยคนขับนะครับหลังจากตัวตัวเลือกแรกที่เป็นของกล้องใช่ไหมครับเวลาเรากดเลื่อนมาเป็นช่วยคนขับนะครับช่วยคนขับเนี่ยก็จะมีโหมดของ Auto Hold อันนี้ก็คือเราสามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับ Auto Hold ก็คือในเรื่องของเบรกไฟฟ้านะครับผมเวลาเราขับรถไป จอดติดไฟแดงเนี่ยจะให้เป็นเบรกแบบ Auto Hold เราก็เลือกเปิดนะครับตัวนี้เลือกเปิดปิดได้นะครับแล้วก็สถานะออฟโรดนะครับตัวนี้สามารถบอกได้ว่ารถนะครับมีการขับเคลื่อนล้อไหนแล้วก็ใช้กำลังล้อไหนอยู่นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการใช้งานมุมมองต่างๆนะครับที่อยู่ในโหมดของตัวออฟโรดนะครับก็เลือกได้จากตัวหน้าจอทั่วไปนะครับก็คือสถานะออฟโรดนะครับผม โหมดล็อกระบบนะครับก็คือจะเป็นโหมดเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของตัว หน้าจอหรือว่าตัวรถนะครับตรงนี้เราสามารถตั้งพินสี่หลักได้นะครับในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นมายุ่งหรือว่ามาใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอของเรานะครับเราสามารถใส่พินเข้าไปได้ก็เหมือนโทรศัพท์ครับเวลาเราจะ login หรือว่าจะเปิดใช้งานเราก็ต้องปลดล็อกก่อนอันนี้ก็เหมือนกันครับเราสามารถตั้งพินได้เป็นรหัสสี่หลักนะครับในส่วนการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ก็จะมีทั้งระบบช่วยเหลือคนขับต่างๆ ก็คือจะเป็นระบบที่เกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกปิดเปิดได้จากตรงนี้ หรือว่าเลือกการใช้งาน option ได้จากตัวด้านนี้ได้เลย แต่ว่า option ตัวนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้กุ้งจะไม่อธิบายลงไปแบบละเอียดนะครับ แค่ให้ดูเฉยๆว่าเวลาเราจะตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาจากตัว กดรูปรถนะครับ กดรูปรถก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ ก็คือเข้ามาด้านนี้ได้เลยนะครับ การตั้งค่าระบบต่างๆนะครับ หมวดต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานเรื่องของรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวก My Key การตั้งค่าความสว่าง หรือว่าการตั้งค่าพวกกระจกต่างๆ แล้วก็เรื่องของการจอดเกียร์ N อะไรต่างๆ คือจะอยู่ในด้านนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ทั่วไปทั่วไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่าภาษาตั้งค่าอุณหภูมินะครับ อะไรต่างๆ หรือว่าการ reset ของตัวระบบ Sync นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอหน้าจอนะครับก็คือจะปรับในเรื่องของโหมดความสว่างหรืออะไรต่างๆ ได้ เราอยากให้หน้าจอเนี่ยสามารถ อัตโนมัติตามในเรื่องของตัวการปิดเปิดไฟก็คือเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่านาฬิกาวันที่ต่างๆนะครับ เราเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมหรือว่าจะเอาเป็น สิบสอง ชั่วโมง เราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลย ก็ถือว่าการใช้งานการตั้งค่าเนี่ยอันนี้เหมือนมือถือเลยนะครับ ก็ตั้งค่าการใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ฟังก์ชันต่อมานะครับ เวลาเราเลื่อนเลื่อนตัวแถบตัวเมนูที่อยู่ทางด้านซ้ายสุดของจอขึ้นนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกอีก เพราะว่าในโลกในตัวของเมนูเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อย หลังจากการเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเดต การอัปเดตก็คือในส่วนของการอัปเดต Sync โฟร์ เอ เวลา Ford มีการปล่อยให้อัปเกรดในส่วนของตัวระบบ Sync โฟร์ เอ นะครับ เราก็เลือกอัปเกรดจากตรงนี้ได้เลย โดยการต่อผ่าน Wi-Fi นะครับผม อัปเดตได้ด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เลือกแบบอัปเดตอัตโนมัติ หรือว่ากำหนดเวลาได้นะครับ จากตัวตัวฟังก์ชันที่อยู่ทางด้าน ด้านขวานะครับผม แอปมือถือก็เราสามารถเลือกอนุญาตได้นะครับ ว่าให้แอปมือถือขึ้นบนหน้าจอหรือเปล่า แต่โดยหลักก็เลือกอนุญาตดีกว่าพวก Apple CarPlay แล้วก็พวก JOOX Music ต่างๆนะครับ ในส่วนของระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของเวลารถเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมีการชนจนแอร์แบ็กแตก หรือว่าระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราเปิดไว้นะครับ ตัวรถเนี่ยเขาจะโทรหา หนึ่งหกหกเก้า พร้อมแจ้งพิกัดเรื่องของตัวจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นละติจูดและลองจิจูดให้ หนึ่งหกหกเก้า อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นในส่วนของการช่วยเหลือจะมาอย่างทันท่วงทีแน่นอนสำหรับในส่วนของระบบช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ระบบการใช้งานคำสั่งเสียงก็เราสามารถเรียกได้ครับว่าจะให้เรียกคำสั่งเสียงสั่งอะไรได้บ้างจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารเนี่ย เราสามารถเปิดและปิดได้นะครับ ลองดูตรงนี้จะเห็นไฟเห็นไหมฮะ ก็จะมีไฟตกแต่งห้องโดยสารก็จะมีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ อาจจะส่องสว่างถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับเราก็สามารถปรับในเรื่องของความสว่างได้จากตรงนี้นะครับผม เรื่องของตัวการ เรื่องของตัวการตั้งค่าหน้าจอก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ อันนี้คือหน้าจอหลักของตัว Apple CarPlay เวลาเราไม่ได้ใช้งานอะไรก็คือจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันตัวอื่นกันนะครับสำหรับภายใน สำหรับออปชันของภายในที่เพิ่มเติมมาก็คือตัวนี้นะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จไร้สายก็สามารถรองรับการใช้งานแบบไร้สายได้สำหรับโทรศัพท์ที่รองรับในเรื่องของการใช้งานผ่านระบบไร้สายก็คือวางตรงนี้ได้เลย ก็ชาร์จได้เลยนะครับ แล้วสามารถใช้งาน Apple CarPlay แล้วก็ชาร์จไปในตัวได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ยู เอส บี มีให้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ให้ Type C ก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่จำเป็นต้องใช้ เช่นมือถือหรืออะไรต่างๆ รุ่นใหม่ๆที่เป็น Type C นะครับผม หลังจากตัวอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านด้านด้านคอนโซลกันต่อนะครับ คอนโซลก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ ก็คือกดสัมผัสเดียว เวลาเราล็อกอยู่เป็นเบรกมือไฟฟ้าหน้าจอก็จะขึ้นอ่าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม เวลาปลดเบรกมือก็แค่กดทีเดียวครับอ่าเนี่ยสัญลักษณ์ของตัวเบรกมือก็หายไปแล้วครับ เบรกมือไม่ทำงาน อันนี้ก็คือเราก็พร้อมใช้งานแล้ว เวลาใช้งานก็แค่ดึงขึ้นทีเดียวนะครับ ง่ายๆ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเรื่องเรื่องของตัวระบบการขับขี่ให้นะครับ ก็คือจากด้านนี้นะครับ สามารถจากด้านนี้ได้ หรือว่าจะหมุนจากตรงนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ารถก็สามารถปิดได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อน เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันเนาะ ระบบขับเคลื่อนนะครับ เวลาจะเปลี่ยนจากขับสองไปขับสี่ได้โดยการกดนะครับ อ่า กดแค่นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากขับสองเป็นขับสี่ ขับสอง เวลาเราเปลี่ยนเป็นขับสี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ในขณะที่รถวิ่งรถไม่ต้องจอดก็ได้นะครับผม แต่ว่าความเร็วไม่เกินสักประมาณร้อยละกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเข้า four low เนี่ยก็คือปุ่มนี้ four low เนี่ยต้องหยุดรถนะครับ หยุดรถแล้วก็เข้าเกียร์ N ก่อนนะครับ ก็คือบีบหัวเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับ ถึงจะเข้า four low ได้นะครับผม แล้วก็ เวลาจะออกจาก four low ก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องอยู่ที่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ถึงจะมากด four high ได้ ก็คือสามารถออกจาก four low ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในโหมดการขับขี่ นะครับในในส่วนของตัวขับสี่ตัวนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับสำหรับโหมดการขับขี่นะครับ สามารถใช้งานจากตัวนี้ได้เลยโดยการเปลี่ยนแบบหมุนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนะครับอ่ะหมุนหนึ่งที เห็นไหมครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่แบบปกติครับผมอ่า เวลาผมหมุนอีกทีนึงนะครับอ่าจากปกติก็จะมาเป็นโหมดประหยัดครับ แล้วก็จะอีกทีนึงก็จะเป็นโหมดลากหรือว่าโหมดพ่วงนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดขับขี่บนถนนลื่นหรือว่า slippery นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดโคลนไว้ไว้ลุยโคลนหรือว่าลุยพื้นที่ที่มันค่อนข้างลื่น มีโอกาสรถจมนะครับ ก็เราก็เลือกโหมดโคลนนะครับ แล้วก็โหมดลุยทรายนะครับตัวนี้อ่าสำหรับตัวโหมดการขับขี่ของตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เนาะอ่ามีหนึ่งโหมดสองโหมดสามโหมดสี่โหมดห้าโหมด แล้วก็หกโหมดนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ค่อนข้างใช้งานแบบ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้จะช่วยจัดการในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ แล้วก็อัตราเร่งหรือว่ารอบของเกียร์นะครับ ให้สัมพันธ์ในในเรื่องของอลักษณะการขับขี่หรือว่าพื้นถนนได้เลยครับสำหรับตัวโหมดการขับขี่ตัวใหม่ของเจ้าตัว Next Gen Wildtrak สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงยังมีให้จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak ตัวที่เป็น Next Gen ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวภายในของตัวเจ้า Ford Ranger Next Gen ตัวนี้นะครับ ก็หลักๆเลยเดี๋ยวเริ่มที่เบาะหนังก่อนละกันเนาะอ่ะเบาะหนัง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสไตล์ Wildtrak นะครับ ก็จะดูค่อนข้างสวยงามกว่าตัวโมเดลก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะยังปักคำว่า Wildtrak เป็นสีส้มเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเบาะก็ยังเดินด้ายเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ตัวอ่า Ranger ตัว Wildtrak นะครับผมก็คือจะเป็นสีส้มนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง แล้วก็เดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัวคอนโซลนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นหุ้มหนังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ จะเป็นตัวตัดกับตัวนี้อ่าจะเป็นตัวสีค่อนข้างตัดกันเลย แล้วก็จะมีคำว่า Wildtrak ติดมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความโดดเด่นของในด้านของเก๊ะคอนโซลที่อยู่ด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าตัวอ่า Ranger Next Gen ตัวที่เป็นอ่า Wildtrak ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ เจ้าตัว Ranger Next Gen ตัวนี้นะครับ ก็อย่างถ้าเกิดสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือเอาเอาที่เบาะก่อนละกัน เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ซึ่งโมเดลก่อนหน้านี้จะเป็นไฟฟ้าเฉพาะคนขับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย ก็จะเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน และว่าการปรับปรับในเรื่องของความสูงต่ำของเบาะนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่วางแก้วน้ำก็มีตรงด้านคอนโซลกลางนะครับสองที่นะสำหรับตัว Wildtrak นะครับ แล้วที่เพิ่มขึ้นมาก็คือที่อยู่ด้านหน้านะครับผมที่อยู่ด้านหน้าอ่าเราสามารถกดกดนะครับ แล้วก็สามารถเปิดออกมาได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่าประมาณนั้นเลยก็สามารถกดแล้วเปิดมาได้ก็เป็นตัวที่เสริมขึ้นมานะครับสำหรับตัวรุ่นที่เป็น Wildtrak ก็จะมีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนเก๊ะตัวนี้นะครับอ่าปุ๊บ สามารถเปิดได้นะครับ ก็เอาไว้วางของหรือว่าเพิ่มในเรื่องของความอเนกประสงค์ในเรื่องของการใช้งานเก็บเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ใช้งานก็กดทีเดียวเปิดนะครับ ปิดก็ปิดง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับสำหรับตัวตัวนี้ ด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์แถวหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นแอร์หลังนะครับผมแอร์หลังมีให้นะครับ ตามคำเรียกร้องที่ลูกค้าสอบถามกันมาหลายคน แล้วก็ปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟบ้านมีให้นะครับ เป็นปลั๊ก ปลั๊กชาร์จโน้ตบุ๊กหรือปลั๊กอะไรปกติสามารถเสียบและใช้งานได้เลย ตัวนี้ไฟจะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ สามารถใช้งานแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ มี ยู เอส บี ให้พร้อมนะครับ พร้อมกับตัวที่เป็น ยู เอส บี แบบ Type C ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Next Gen ตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกของเจ้าตัว Ranger Next Gen นะครับ ตามที่กุ้งแนะนำกุ้งอาจจะแนะนำไม่หมดนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชัน หรือว่าอาจจะทุกฟังก์ชัน ถ้าเกิดตรงไหนตกหล่นไปนะครับ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวกุ้งมาตอบให้ให้แน่นอนครับสำหรับคำถามนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์สำหรับเจ้าตัว Ranger Next Gen แล้วก็สิ่งอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Next Gen Wildtrak ตัวนี้ สี่คูณสี่ นะครับผมลูกค้าสนใจสอบถามได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างของคลิปนะครับผมยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ